สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 14 แล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการบวกลบคูณหารละคนของเศษส่วน และโจทย์ปัญหานะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 4 กันยายนนะคะ สอนโดยคุณครูเบญจวรรณนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ตัวอย่างการหาผลลัพธ์ของเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน4ทั้งหมดหารด้วยเศษ2ส่วน3นะคะ วิธีคิดคำนวณ เศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน4ให้นักเรียนนะคะ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำมา บวกเศษส่วนกันนะคะ โดยทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ดังนั้นก็จะเท่ากับปีกกาวงเล็บนะคะ1คูณ2ส่วนด้วย2คูณ2แล้วก็บวกด้วยเศษ1ส่วน4นะคะ แล้วก็ปีกกาปิดนะคะ หารด้วยเศษ2ส่วน3ต่อไปก็จะเท่ากับ เมื่อนำเศษส่วนมาบวกกันแล้ว ตัวส่วนคงเดิมนะคะ ก็จะได้เศษ2ส่วน4บวกเศษ1ส่วน4ได้เท่ากับ เศษ3ส่วน4นะคะ แล้วก็หารด้วยเศษ2ส่วน3นะคะ ต่อไปเท่ากับเศษ3ส่วน4หารด้วยเศษ2ส่วน3มันอยู่ในรูปการหารเศษส่วนนะคะ เราจะต้องหาผลหารโดยการคูณตัวตั้งโดยส่วนกลับของตัวหาร เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ ก็จะเท่ากับเศษ3ส่วน4คูณด้วยส่วนกลับก็คือเศษ2ส่วน3ส่วนกลับคือเศษ3ส่วน2นะคะ ก็จะเท่ากับ3คูณ3ได้9 4คูณ2ได้8นะคะ ผลหารยังเป็นเศษเกินนะคะ ต้องทำตัวเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้8 1ได้8บวกอีก1เป็น9ก็จะได้1เศษ1ส่วน8นะคะ ดังนั้นตอบ1เศษ1ส่วน8นะคะ ต่อไปมาดูโจทย์ปัญหา ของเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ นักเรียน อันดับแรกนะคะทำความเข้าใจโจทย์ก่อน คุณครูจะยกตัวอย่างโจทย์มานะคะ นักเรียนห้องหนึ่งมี 40 คน มีนักเรียนชายเศษ3ส่วน5ของนักเรียนทั้งห้อง มีจำนวนนักเรียนหญิงกี่คนนะคะ อันดับที่1คือทำความเข้าใจโจทย์นะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร นักเรียนห้องหนึ่งมีจำนวนนักเรียนชายและจำนวนนักเรียนหญิงนะคะ ต่อไปนักเรียนห้องนี้มีกี่คน มีทั้งหมดกี่คนนะคะ 40 คนนะคะ นักเรียนชายมีกี่คนเศษ3ส่วน5ของนักเรียนทั้งห้องนะคะคำว่าของเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ ของนักเรียนทั้งห้อง โจทย์ถามหาอะไร มีจำนวนนักเรียนหญิงกี่คนนะคะ ไปดูขั้นที่1เสร็จแล้ว เมื่อเราทำความเข้าใจเสร็จแล้ว เราจะไปดูขั้นที่2คือขั้นวางแผนนะคะ หาจำนวนนักเรียนชายเศษ3ส่วน4ของนักเรียน ทั้งห้อง 40 คน โดยใช้วิธีการคูณนะคะ ต่อไปหาจำนวนนักเรียนหญิง โดยนำจำนวนนักเรียนชายไปลบออกจากจำนวนนักเรียนทั้งห้องนะคะ ขั้นที่ 3 คือขั้นลงมือทำนะคะ นักเรียนห้อง 1 มี 40 คน มีนักเรียนชายเศษ3/5ของนักเรียนทั้งห้องนะคะ ห้องนี้มีนักเรียนชายเศษ3/5คูณ 40 ก็จะตัดทอนนะคะ 5 1 5 5 8 40 ก็จะได้ 3 คูณกับ 8 ได้เท่ากับ 24 นะคะ ตอบ 24 คน ดังนั้นมีจำนวนนักเรียนหญิง นำ 40 ลบด้วย 24 นะคะ ก็จะเท่ากับจำนวนนักเรียนหญิงคือ 16 คนนะคะนักเรียน ต่อไปไปดูขั้นต่อไป ขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบนะคะ ความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ นักเรียนห้อง 1 มี 40 คน มีนักเรียนชายเศษ3/5ของนักเรียนทั้งห้อง แสดงว่ามีนักเรียนชายเกินครึ่ง ต้องมีจำนวนเกิน 20 คนแน่นอนนะคะ ดังนั้นมีนักเรียนหญิงน้อยกว่าครึ่งหนึ่งแน่นอนค่ะ ดังนั้นคำตอบที่สมเหตุสมผลคือ 16 นะคะไปดูตรวจคำตอบนะคะนำจำนวนนักเรียนชายรวมกับจำนวนนักเรียนหญิงก็คือนักเรียนชายบวกนักเรียนหญิงนะคะ จะได้คำตอบนักเรียนทั้งห้องไหม 24 บวกกับ 16 เท่ากับ 40 ดังนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะนักเรียน ต่อไปไปดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ไตรรัตน์ซื้อองุ่น1เศษ3/4กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 120 บาท ซื้อส้ม2เศษ1/2กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 60 บาท ไตรรัตน์ต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ ขั้นที่ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ โจทย์กำหนดอะไรมาให้ โจทย์ในข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร หรือโจทย์กำหนดอะไรมาให้ การซื้อองุ่นและซื้อส้ม ซื้อองุ่นเท่าไหร่ เศษ ซื้อองุ่นเท่าไหร่คะ1เศษ3/4กิโลกรัม องุ่นกิโลกรัมละ 120 บาทนะคะ ต่อไปซื้อส้ม 2เศษ1/2กิโลกรัม ส้มราคากิโลกรัมละ 60 บาท โจทย์ถามหาอะไรคะ ไตรรัตน์ต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ คำว่าทั้งหมดเป็นการ ให้นักเรียนคิดนะคะ ต่อไปขั้นวางแผน มาดูเราจะวางแผนกันนะคะ ราคาองุ่นทั้งหมดโดยใช้วิธีการคูณ ต่อไปหาส้มทั้งหมดโดยใช้วิธีการคูณ หาจำนวนเงินทั้งหมดโดยใช้วิธีการบวกนะคะ นำส้มกับองุ่นมาบวกกัน จะได้คำตอบนะคะนักเรียน ไปดูขั้นที่ 3 ขั้นลงมือทำ ไตรรัตน์ซื้อองุ่น1เศษ3/4กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ 120 บาท ซื้อองุ่นเป็นเงิน1เศษ3/4ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ เป็นจำนวนคละทำให้เป็นเศษเกินจาก1เศษ3/4ก็จะเป็น 7ส่วน4นะคะก็จะได้เศษ7ส่วน4คูณ120ตัดทอน4 1 4 4คูณ30ได้120ก็จะได้7คูณ30เท่ากับ210นะคะต่อไปเราได้องุ่นแล้วนะต่อไปไปดูซื้อส้ม2เศษ1ส่วน2กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ60บาทซื้อส้มเป็นเงิน2เศษ1ส่วน2คูณ60เปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็จะได้2คูณ2ได้4บวกอีก1เป็น5ก็จะได้5 5ส่วน2คูณ60นะคะตัดทอน2 1 2 2คูณอะไรได้60 2คูณ30ได้60นะคะก็จะได้5คูณ30เท่ากับ150นะคะแล้วนำจำนวนเงินที่ต้องจ่ายทั้งหมด นำเงินซื้อองุ่นได้210บาทมาบวกซื้อส้มได้150นำ2จำนวนนี้มาบวกกัน ก็จะได้210บวก150เท่ากับ360บาทนะคะดังนั้นไตรรัตน์ต้องจ่ายเงินทั้งหมด360บาทนะคะ ต่อไปนะคะขั้นตรวจสอบความสมเหตุสมผล ซื้อองุ่น2กิโลกรัมราคา100บาท คิดเป็นเงิน2คูณ100เท่ากับ200ซื้อส้ม3กิโลกรัมราคา60บาทคิดเป็นเงิน3คูณ60เท่ากับ180ต้องจ่ายเงินประมาณ200บวกกับ180เท่ากับ380ดังนั้นอยู่ประมาณคำว่าประมาณนะคะ ประมาณ380ดังนั้นความสมเหตุสมผลก็คือไม่เกิน380นะคะต้องอยู่ประมาณ360ดังนั้นคำตอบ360จึงสมเหตุสมผลนะคะ ไปดูขั้นต่อไปขั้นตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบก็คือนำเงินที่ซื้อองุ่น ไปลบออกจากเงินที่ต้องจ่ายทั้งหมดจะได้เท่ากับเงินที่ซื้อส้มนะคะ มาดู ดังนั้นจะได้360ลบ1เศษ3ส่วน4คูณ120เท่ากับ2เศษ1ส่วน2คูณ60นะคะต่อไป360ลบในวงเล็บเศษ7ส่วน4คูณ120ในวงเล็บเท่ากับ5ส่วน2คูณ60ก็จะได้360ลบด้วย210เท่ากับ150แสดงว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่30และ31นะคะทำทั้งหมดนะคะเป็นโจทย์ปัญหานะคะนักเรียนทำทั้งสองหน้าเลยนะคะ แล้วก็ แบบทดสอบให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ แบบทดสอบให้นักเรียนทำลงในสมุด เขียนโจทย์แล้วก็หาคำตอบให้คุณครูนะคะ แบบทดสอบให้ทำลงในสมุด ข้อ 1คุณครูจะให้นักเรียนลอกโจทย์ลงไปนะคะ แล้วหาคำตอบตอบลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมด5ข้อ ข้อละ1คะแนน ต่อไป ข้อที่2เป็นการแสดงวิธีทำข้อละ5คะแนนนะคะ2เศษ4ส่วน7คูณ4เศษ1ส่วน12ให้นักเรียนหาคำตอบนะคะ แสดงวิธีทำ ดังนั้นคุณครูก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ทำแบบฝึกหัด หน้าที่30กับ31ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ทำแบบทดสอบลงในสมุดนะคะ มีทั้งหมด ตอนที่1 5ข้อ ข้อละ1คะแนน ตอนที่2 1ข้อ5คะแนนนะคะ ให้แสดงที่ทำนะคะ เสร็จแล้วก็ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูจะได้ตรวจ ข้อสอบนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ